ตรง
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรม นาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
อาจารย์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จอมพระคลังรหัส รองอธิการบดีเพชรบุรี
กระทรวงการ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
วิทยาศาสตร์และ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร
พร้อมด้วยผู้บริหาร
ขอน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
กระทรวงการอุดมศึกษา
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
วิทยาศาสตร์ ได้มาชุมนุมกันอย่างพระราช
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันนี้ ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้
พระบาทสมเด็จ
พร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง
พระบรมชนกาธิเบศร
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
พิตรในวันนี้
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์
ในพระมหา
ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์กาล
อันหาที่สุดมิได้ ของพระมหากษัตริย์ที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์
สำหรับกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้นะครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวน 89 ต้นนะครับซึ่งพันไม้นะครับที่นำมาปลูกในวันนี้นะครับก็จะเป็นต้นพยุง ต้นพยุงนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับสอดคล้องนะครับกับการปลูกต้นไม้นะครับตามปรัชญานะครับเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับโดยเน้นการปลูกป่า3อย่างนะครับได้ประโยชน์4อย่าง กล่าวคือนะครับนอกจากจะปลูกไว้เพื่อใช้ปลูกบ้านเรือนนะครับทำไม้ฟืนนะครับให้กินดอกผลนะครับแล้วประโยชน์อย่างที่4เลยนะครับที่สำคัญก็คือสามารถช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้อีกด้วยครับรวมไปถึงนะครับต้นพยุงเนี่ยนะครับเมื่ออายุผ่านไปนะครับก็จะมีมูลค่ามากนะครับจึงถือว่าเป็นไม้มรดกนะครับแล้วก็ต้นพยุงนะครับก็ยังเป็น1ใน9ไม้มงคลนะครับที่ใช้สำหรับในพิธีวางศิลาฤกษ์ด้วยครับ